วันนี้วันที่ 26 ธันวาคมนะครับ วันเสาร์ พ.ศ. 2563 กันตภณคนกินแดดที่เราผมมาติดโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์สเปกตรัมนะครับนะครับผมเป็น pure sine wave แท้ใส่ทั้งหลังนะครับเพิ่นบ่ใส่ไฟฟ้าเลยเพราะว่าการไฟฟ้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านโดนการไฟฟ้ามาถอดหม้อออกมันก็เลยสั่งกันตภณมาติดตั้งเลยนะครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์ pure sine งานกันตภณประกอบเองครับ Surge Protection ป้องกัน นะครับ ตัวนี้4,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์ คิดแค่ 4,000 วัตต์พอนะครับ หม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะทองแดงแท้นะครับ กันตภณจะบ่ใส่เทอร์ลอยนะครับเพราะว่าเทอร์ลอยมัน ทนความร้อนบ่ค่อยได้นะครับสังเกตถ้าหม้อแปลงเทอร์ลอยพัดลมอินเวอร์เตอร์ มันจะทำงานตลอดของกันตภณนะครับมาทำงานนะครับ มี aero body ไว้นะครับระบบ24นะครับแต่ว่าบอร์ดเป็น48ก็ได้แต่ว่าทำเป็นระบบ24นะครับ82ลูก กินกระแสต่ำครับผมใส่ทั้งหลังครับตัวนี้เปิดแอร์ได้นะครับตู้เย็นได้เชื่อมเหล็กได้ ทีวีพัดลมสบายเป็น pure sine wave นะครับผม กินกระแสต่ำนะครับทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เปิด365วันโดยไม่ต้องปิดกระไดแทนไฟฟ้าบ้านได้เลย ถ้ามี ATS สลับไฟฟ้าบ้านก็คือถ้าปิดแล้วปิดไปเลยไม่มีการปิดเปิดปิดเปิดนะครับ เป็นระบบคือปิดปิดไปเลยแล้วมาเปิดในตอนเช้าเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ที่ตั้งไว้จะเปิดอยู่ที่ 26 โวลต์จุด5นะครับ ยังไงมันก็สตาร์ทที่โวลต์สูง 26 โวลต์จุด5แล้วหลังจากนั้นมันก็จะปิดต่ำนะครับ 10 กว่าโวลต์นะครับถ้าระบบ 24 นะ ก็ไล่ไปตามระบบนะครับอันนี้คือเน้นเจาะจงแค่ระบบ 24 ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นระบบ 24 นะครับผม ใส่ทั้งหลังครับผมนะใช้ระบบชาร์จแบบ MPPT เพราะว่าอนาคตเพื่อเพิ่นอยากอนุกรมแผง ก็ได้นะครับผม กินกระแสต่ำนะครับ <coughs> แล้วไอ้ที่ลงคลิปไปนะครับการพ่นโซลาร์เซลล์ก็คือ อินเวอร์เตอร์กินแบตดึงแบตเตอรี่ไปจ่ายไฟ AC นะครับถ้าไฟทางด้านขาออกเป็น AC 220 จะกินกระแส 1 แอมป์แล้ว อินเวอร์เตอร์จะกินแบตเตอรี่ DC 10 แอมป์10 กว่าแอมป์นะครับคือ 10 ต่อ 1อ่ะที่แจ้งไปนะครับนี่ต้อง บริหารไฟให้มันได้นะครับสำหรับชุดนี้2ลูกนี่แค่ไฟในบ้านเพิ่นนี่ตอนนี้เพิ่นมีแค่คอมพิวเตอร์กับหลอดไฟในบ้านทั่วไปแล้วก็พวกคอมพิวเตอร์พวกพัดลมซื่อๆใส่สบายครับตัวนี้แบตญี่ปุ่นนะครับลูกละ100แอมป์ นะครับลูกใหญ่100แอมป์แท้นะครับ อนุกรมกันเป็นระบบ24ก็จะได้ แรงดันที่สูงขึ้นกระแสเท่าเดิมก็คือกระแสเหลือลูกเดียว ก็คือได้100แอมป์นะครับ100แอมป์จะจ่ายโหลด DC เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะจ่ายได้บ่เต็มร้อยนะครับจะจ่ายได้ประมาณ 70-80% นะครับก็จะจ่ายกระแสภายในบ้านได้ประมาณ สูงสุดเต็มที่ได้8แอมป์นะครับ8แอมป์เพราะว่าแบตเตอรี่มันได้100แอมป์มัน10ต่อ1แต่ว่ามันจ่าย แบตไม่เต็มที่นะครับแบตน้ำรถยนต์นะครับ มันจะจ่ายได้แค่6 6 70 80% ประมาณนี้นะครับผมมันจ่ายแบตได้แค่นี้นะครับแบตน้ำรถยนต์ ก็ตอนนี้เบื้องการกินกระแสนะครับการกินกระแส ก็คือเอาเมนเพิ่นนี่เข้าในนี่เลยนะครับ เข้าในเมนใหญ่เลยนี่ครับ ไฟฟ้า220เข้านี่เลย เข้าเมนใหญ่นะครับ หม้อแปลงสเปกต่ำนะครับมีซีมีระบบการช็อต ปิดขั้วตัดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ไฟแบตใหม่ยังไม่มีการชาร์จนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นละ5 โมงกว่าละ มันก็เป็นแบตใหม่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับแต่ว่า ยังใช้ได้อยู่ยังชาร์จไปนิดหน่อยนะ อันนี้ก็คือใส่งานแล้วนะครับผม ให้ลูกค้าขึ้นแค่เบรกเกอร์ตัวเดียวเพราะว่าอุปกรณ์โหลดในบ้านมันหน่อยนะครับผมตอนนี้มาเช็คกระแส การกินในบ้านจ่ายได้กี่แอมป์นะครับนะ AC นะครับนี่ นะครับ AC นี่ครับ AC นะ AC เบิ่งไฟแจ้งๆเป็น AC นะครับจ่ายในบ้านได้กี่แอมป์นะไปเบิ่งตอนนี้จ่ายในบ้านเปิดทุกอย่าง อยู่ประมาณ1แอมป์กว่านะครับ1แอมป์กว่านะครับ 1.39 ประมาณนี้แล้วมันจะดึงแบตเตอรี่10ต่อ1นะครับ10ต่อ1มันจะกินเท่าไหร่เป็น DC เมื่อกี้1แอมป์กว่ามันจะกินแบตเตอรี่ นะครับ16แอมป์นะครับ นี่นะครับคือ AC 1แอมป์มันจะกินอันนี้10กว่านะครับ10ต่อ1ให้คำนวณง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆ10ต่อ1อันนี้คือ DC นะ นี่ครับ DC นะครับ นี่คือ DC นะครับ10ต่อ1อันนี้ AC นะครับนี่
ตาไม่ได้เปิดเน็ตรับอะไรไม่ได้ตาขึ้นโมตา
AC นะครับกิน1แอมป์ ตอนนี้จ่ายในบ้าน ครับ AC กินประมาณ1แอมป์นะครับและทีนี้มันจะมาดึงแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์ดึงแบตเตอรี่ เพื่อไปจ่ายเป็น AC 220อันนี้ DC นะครับ ประมาณ16แอมป์กว่านี่นะครับ คือให้คำนวณให้มันถูกต้องตอนนี้แบต100แอมป์นี่จ่ายโหลดในบ้านได้ ไม่เกิน8แอมป์นะครับ ถ้ามีแอร์มีหยังก็ต้องเพิ่มแบตเตอรี่นะครับตามกำลังของ BTU ของแบตเตอรี่เลยBTU ของ แอร์นะครับผม อันนี้บ่ได้เก็บงานให้เพิ่นนะให้แบบดูง่ายๆเลยเพิ่นบอกแบบปกติเพิ่นบ่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าเขามาปลดหม้อเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านโดนนะครับผม ใช้แบบ MPPT ชาร์จบอร์ดชาร์จแบบมาตรฐานสากลนะครับให้ดูง่ายๆ อันนี้แผงเข้า อันนี้ลงแบตเตอรี่นะครับเสิร์ชนะครับอันนี้เป็น MPPT ตัวนี้30แอมป์ นะครับตัวนี้ 3,000 กว่าบาทนะครับผม หาซื้อได้เป็น MPPT อนุกรมก็ได้ขนาดก็ได้ เฉพาะหม้อแปลงนี่เฉพาะหม้อแปลงนะครับ 30,000 กว่าบาท นะครับ ยังขายบ่ได้เลยเพราะว่าต้นทุนมันสูงครับ แล้วก็งานพวกนี้ไม่มีเสียรับประกันให้2 ปีอยู่แล้ว นะครับนะถึงเสียก็ซ่อมได้ก็คือของตลาดทั่วไปนะเสียแล้วทิ้งอย่างเดียวครับผม และซ่อมไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้คือกันตภณถึงมาออกแบบ ประกอบเองนะครับใส่มา หลายสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่คลิปลงให้ดูก่อนๆตั้งแต่5-6 ปีที่แล้วนะครับมีนะครับหม้อแปลง2 ลูก3 ลูกทุกวันนี้สั่งประกอบเป็นลูกใหญ่ได้เลยนะครับ กดติดตามแล้วก็มีหม้อแปลงได้จะเทสเพื่อที่จะส่ง ของท่านที่อยู่ สหรัฐอเมริกาและท่านสั่งนะครับท่านด็อกเตอร์นะครับผมมาอยู่ไทยนะครับก็สั่งเป็นตัวเป็น 8,000 วัตต์ขึ้นเลยนะครับผมตอนนี้ใส่ทั้งหลังครับ pure sine wave แท้ นะครับใส่ทุกอย่าง เพิ่นก็เปิดคอมพิวเตอร์อย่างอยู่นี่ แล้วก็เป็น pure sine wave แท้นะครับฟังพัดลมนะครับมันจะไม่คางมันจะไม่ hum ครับ นะ มันจะไม่ hum นะครับ ครับ ฟังเสียงไหนฟังเสียง นะครับ นะครับ
ยืนออกมา
มันจะกิน10 ต่อ 1
เห็นไหม
นะครับผม
กำลัง ไม่ได้กิน
เพิ่นกำลังคุยกับลูกสาวเพิ่นอยู่นะครับ
มันไม่ได้กิน
เอาคุณพี่ผมมีไฟฟ้าเนาะสอบถามแป๊บนึง
บ่มีครับ
เพิ่นกำลังคุยกับลูกสาวนะครับ ก็คือใส่ทุกอย่างคือไฟฟ้านะครับอันนี้ติดตั้งอยู่ที่ ถามคุณแม่เพิ่นก็ได้คุณแม่ติดตั้งอยู่ไส
บ้าน บ้านนี่บอกค่ะ
แม่นครับเฮาติดตั้งอยู่นี่
บ้านใหม่อุดมค่ะ ใหม่อุดมหมู่2
ครับ
อำเภอหนองบุญมาก
ครับ จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม คุณแม่เคยรู้จักโซลาร์เซลล์บ่พลังงานไฟฟ้ามาจากแดด
อันนี้มาจากบุรีรัมย์นะคะ
ครับผมกันตภณโซลาร์เซลล์อยู่บุรีรัมย์อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
เคยเห็นอยู่จ้ะ
บ่สอบถามคุณแม่นะเคยจากหูจักไฟฟ้ามาจากแดดบ่
ว่าไงครับ
เคยเห็นอยู่ถ้าว่าไปแถวบุรีรัมย์นะเขาจะติดตั้งเต็มนะจ้ะ
อ๋อเขาติดตั้งกันหลายเนาะนั่นแหละครับมันมีสร้างหลายครับซุมื้อ
จ้ะ แถวนี้ก็มีอยู่ค่ะเพราะว่าเขาเอามาใช้ให้นะ ปั๊มขึ้น
เดี๋ยวนี้มีทั่วประเทศอำเภอหนึ่งยังมีอยู่ประมาณ10 ล้าน
จ้ะ
ก็เลือกเอานะครับตัวนี้ซุมื้อเขามาแข่งขันกันหลายแล้ว ของแท้ของถือของเทียมเยอะแยะไปเขาก็เลือก
ตามนี่
เห็นหลานติดตั้งอยู่ซับหวายเขาไปใส่ก็ให้เขาอะไรก็ให้
ซื้อเอา ครับ มันก็แล้วแต่
ก็ลงมาใหม่ก็ได้เนาะ
จ้ะ
พื้นที่ใกล้เคียงที่เขามักเขารู้จักเนาะ
ก็นี่ก็มีเนี่ยเลยตะเวนตกบ้านไปนิดนึงก็มีนี่ข้างโรงเรียนข้างอนามัย
ครับ หลายโพด หลายโพด
พรุ่งนี้มาก็ไม่ได้จะ
จ้ะ
อยู่บ้านผมมีเป็น10
มา
ล้านพุ่น
จ้ะ
แต่ว่า ผมนี่มันก็เป็นงานแบบ
ปีใหม่
ใส่แต่ของแท้ให้ลูกค้าเอาแบบของแบบรับประกันตัวนี้รับประกันให้คุณแม่นี่2 ปีเลย
ก็มี
<laughs> นะครับผม ก็ใส่ทั้งบ้านเลยทีเดียวมันบ่มีไฟฟ้านะครับนี่ นะครับ ก็ กดติดตามคลิปเบิ่ง นี่ครับ ใช้ไฟเป็นไฟฟ้า220เลยตัว ชุดนี้นะครับ ตัวนี้มันแสงแผง2แผ่นนะครับนะแล้วก็สเปกตรัม 48,000 บาท อันนี้ราคาแบบ ย่อมๆเลยนะจัดโปรนะหลังปีใหม่กับราคาปกติตามคลิปที่ลงไปก่อนเลย นะครับ ไฟฟ้ามันบ่มีนะครับถอดเพราะเขามาถอดมิเตอร์ผมไม่ได้อยู่บ้านโดน ครับนี่สายคือเอาสายเมนเข้ามานี่เบิดเพราะว่ามิเตอร์เขาถอดออก นะครับ เอาสายเมนเข้าไปให้เห็นนะ แล้วไปเบิ่งหม้อไฟฟ้ากัน นะครับถอดออกกันแล้วพ่นก็ เก็บสายเก็บหยังไม่เพิ่นเลยนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้าน เขาถอดของเพิ่นออกนะครับผม นี่ บ่มีหม้อเลย เขาถอดออกแล้ว นะครับผม บ่ได้อยู่บ้านโดนเขาก็เลยมาถอดหม้อบ่ได้จ่ายค่าไฟก็เลย ลงทุนทีเดียวครับใส่ตลอดชีพ นะครับก็อยู่กับโหลดนะครับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเขามีอย่างไงเหลือแต่สายอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ เพราะว่าทีมงานเขาถอด เอาสาย เมนใหญ่เข้าไปในตู้สเปกตรัมเลย นะครับ สอดเข้าในหลังคานี่เลยไปในฝ้า เก็บงานเรียบร้อยแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นบอกให้ปล่อยไปเลย นะครับผม นะครับ เพราะมันจะดูแลง่ายนะครับมันจะหูว่าสายใดเป็นสายใดคืออยู่บ้านผมนะครับบางทีลูกค้า ไปดูถ้าเราเก็บสายเรียบร้อยจะไม่รู้วิธีการต่อ ก็เคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วคือเปลือยให้เลย นอกจากไปเก็บงานให้ลูกค้าว่าเอาแบบงามนะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ทั้งหลังเลยครับตัวนี้ อนาคตมันก็จะใส่แอร์ใส่หยังในเบิดบ้านเลยนะครับ นี่ครับผม แต่ทุกอย่างเครื่องทรงเครื่องเสียงในเบิดตัวนี้ 4,000 วัตต์นี่ใส่ได้เกินโตครับผม นะ ห้องลงห้องน้ำมันมีเบิด ครับ นี่ครับเปิดได้อีก นี่ครับ เอานะครับตอนนี้เปิดเบิดหลังแล้วเบิ่งมันสิกินโหลดเท่าไหร่แต่คุณพี่มาเบิ่งว่ามัน10 ต่อ 1มานี่ผมจะบอก ถ้าเป็น AC นะครับมันจะกิน10 ต่อ 1นะ อันนี้เป็น AC เด้อ อันนี้เป็น AC ตอนนี้เขาเปิดเบิดหลังแล้วกระแสอยู่ที่ 1.6 นี่เบิ่ง AC นี่ มันจะกิน10 ต่อ 1นี่ 1.6 เนาะ นี่ 1.6 AC นะครับ ที่นี่ แบตเตอรี่นะครับมันจะกิน10 ต่อ 1 DC ครับ กินอยู่18ครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงนี่กินอยู่18อันนี้ DC กินอยู่18 แอมป์ DC เห็นปะ18 แอมป์ DC เนาะ นี่ครับ 18 DC นะ10 ต่อ 1นะครับ AC ก็จะกินอยู่ มา1แอมป์กว่า นี่ครับ 1.7 ตีเลขกลมๆคือ10 ต่อ 1ที่ตามผมคำนวณ ทฤษฎีเอาแบบ10นะครับ10 1.6นะครับ กิน DC อยู่18นะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลา4-6 โมงแล้วนะครับเป็นบอร์ดชาร์จมาตรฐาน ครับ เพิ่นกะคือเพิ่น อนาคตสิใส่แอร์ใส่หยังครับสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ ไอ้ทีมงานเอาเสือมาให้นะ เอาอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยว
อะไรวะ
นะครับ
ตีหัวกันดีกว่า
แผงซันเทคนะครับมาตรฐานระดับโลกนะครับผมใส่แผง2แผ่นนะขึ้นไปแล้วแผ่นหนึ่งนะครับผม นะครับสนใจโทรมาสอบถามกลมนะลูกพี่ นะครับโทรนะครับ 096-4975827 นะครับนี่โทรเบอร์โทรนะครับโทรศัพท์แล้วแอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ ฝากข้อมูลไว้ฝากข้อความไว้คุยกันทางไลน์นะครับว่างก็จะตอบนะครับในช่วงเย็นนะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทร นะครับเพิ่มเพื่อนด้วยโทรศัพท์ 0642713876 นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ ครับวันนี้วันที่ 26 นะครับวันเสาร์เดือนธันวาคม 2563 ครับผมช่วงนี้ โควิดเริ่มระบาดมาอีกแล้วหนักมาอีกก็ระวังตัวกันนะครับผมนะ รักษาสุขภาพด้วย ถ้าตำรวจหมูนี่ก็อยู่ให้อยู่ป่าอยู่เขานี่สบายนะครับ ไปกักตัวอยู่แล้วนะครับเหตุงานกับไปกักตัวเลยบ่คุยกับไผนะครับผม นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยกันตภณโซลาร์เซลล์ กดติดตามคลิปนะครับมีความรู้อย่างหลายอย่างแต่เวลาบางทีเว้าหลายบ่ได้เขาแบนนะครับ ทำมาหากินนี่ยังไงจะแบนกันให้อย่างนะครับผมนะ เป็นลงความรู้ความยังไงนะครับจอบแต่สีคัดค้านนะครับ ทำงานอัตโนมัติ นะครับ นี่ ก็แปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามเลยตามเบอร์ นะครับ ใส่ทั้งบ้านเลยไฟ AC เอาขอบคุณครับผม